สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวสั้นกับ HR Channel เมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา บริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชน ได้เข้าร่วมงาน Active Citizen ปลุกพลังไทยต้านภัยคอร์รัปชัน โดยเกิดขึ้นที่บริเวณลานกิจกรรม เซ็นทรัลเวิลด์ ฝั่งด้านข้าง ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเวิลด์ และโรงแรม เซ็นทราแกรน แอท เซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีทั้งหน่วยภาครัฐและเอกชน สถาบันการศึกษา ออกมาแสดงพลังปลุกจิตสำนึกไทย ต้านภัยคอร์รัปชัน มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ สามพัน คน โดยงานนี้มีเป้าหมายรณรงค์เพื่อให้ประชาชนตื่นตัวเป็นพลังพลเมืองต่อต้านคอร์รัปชัน โดยบริษัท เมโทรซิสเต็ม คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ติดตามช่วงข่าวสั้นกับ HR Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย metro-oa คำตอบของสำนักงานยุคใหม่ โทรเลย หนึ่งหกสี่ศูนย์